หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สายครับ
ตอนนี้นะครับผมประธานที่ทำการเปิดงานมาแล้วก็คือท่านชาดานะครับ
เช็คขึ้นอีกครับขึ้นอีกขึ้นอีกครับเช็ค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 
อ่าท่านชาดาเนี่ยจะมาเปิด
อีกหน่อยฮะ
จะมาเปิดพิธีทุกปีเลย เนี่ยครับอยู่เบื้องหลังของเรา
อ๋อครับผม
นะครับ ทุกปีของอ่า
เช็คเช็ค ไม่ได้ครับไม้สายขึ้นอีกหน่อยครับ ไม้สายขึ้นหน่อยนะครับ
รำลึกงานสืบ นะครับท่านต้องมาทุกปี
เช็คเช็คเช็ค
วันนี้มาโทนเสื้อสีดำ
เช็คเช็คได้ครับได้ โอเคครับผม
ก็ถือว่าเป็น
ก็ ตอนนี้นะครับก็ท่านประธานนะครับในพิธีของเรานะครับท่านสสชาดาไทยเศรษฐ์นะครับ
ถือว่าเป็นคน คนหลักคนโตคนใหญ่แล้วนะครับเนาะ
ได้เดินทางมาถึงเต็นท์พักรับรองของเราแล้วนะครับ ตรงจุดพักรับรองแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะขออนุญาตนะครับ เรียนเชิญนะครับเพื่อนๆเอนดูโรทุกท่านนะครับ เรียนเชิญที่รถของท่าน
อีกสักครู่หนึ่งนะครับก็จะทำการปล่อยตัวแล้วนะครับแล้วก็ผมก็จะเดินทางเข้าไปในป่าแล้ว
ไปพร้อมกัน ตอนที่เรากำลังเรวรวมรถนะครับ นะฮะเพื่อที่ท่านสส ชาดาได้เปิดแล้วก็ออกได้เลย ครับขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวจะมีทางทีมงาน staff นะครับ
อ่ะ
ขึ้นเปิด
ก็
พิธีการนะครับใน
ท่านชดานะครับตอนตอนนี้ก็เดินทางเข้ามาถึงบริเวณพิธีแล้วนะครับตอนนี้ก็พักก่อนมันร้อน
รอบเช้านี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต แจงเลยไปชี้แจงเลย staff เดี๋ยวรอ staff แป๊บหนึ่ง
อีกสักครู่หนึ่งนะครับท่านชดาก็จะ
รอคุณหนึ่งครับ
ไปเปิดพิธีเหมือนเดิมนะครับประจำทุกปีครับ
ได้ทางในของทีมโลกเหมือนกันนะฮะ
ณเวลานี้นะครับผมใกล้จะถึงเวลาเปิดแล้วนะครับประธานในพิธีท่านชาดาก็
ตรงนี้นะครับก็ นิทรรศการนะครับเราจะเข้าไปดูด้านในได้นะครับ
เดินทางเข้ามาถึงในพื้นที่บริเวณแล้วนะครับอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวรอเลิกนะครับก็จะทำการเปิด
เราจะมี แล้วก็เรียนเชิญนะฮะพี่ staff นะครับ staff ทุกท่านนะครับ
ท่านชาดานะครับจะมาทำการเปิดพิธี
ทีมงานของเอนดูโรสแกกังนะครับเรียนเชิญด้านหน้าเวที
งานสืบ ทุกปีทุกปี
ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เลยนะครับ
นะครับท่านจะมา
เรียนเชิญนะครับ เพื่อชี้แจงเส้นทางนะครับ
นี่นะครับ
ชี้แจงเส้นทางก่อนนะครับจะทำการพิธีเปิดแล้วก็ปล่อยรถเลยทันทีนะครับจะได้ไม่ต้องมารอ
ส่วนตัวผม ก็จะมาทุกปีเหมือนกันนะครับก็ต้มๆเตี้ยมๆอยู่แถวๆนี้แหละครับ
ฟังเส้นทางอีกทีนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับเรียนเชิญนะครับ
ก็ถือว่า
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณหนึ่งนะฮะเอนดูโรสแกกั
อ่ามาแล้วครับผู้หนึ่งมาแล้วนะครับไปไป
ง
สวัสดีนะครับ พี่น้องเอนดูโร ที่มาจากหลาย ๆ จังหวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคอีสาน ภาคตะวันออกก็มาภาคเหนือด้วยนะครับ
นะครับนะครับ
เดี๋ยวขอบีบเส้นทางนะครับนิดเดียวไม่มีอะไรตือ
มามามาได้ ได้เลยไปเอาติ๊กเกอร์
มือใหม่ก็ตามนะครับ นะครับผม ในเส้นทางนะครับเอนดูโร จะมี arrow แบบนี้นะครับ ก็ถ้า ขอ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 อนุญาตนะครับผมจับจับอย่างนี้ได้ไหมฮะโอเคขอโทษ ถ้าถ้าลูกศรมันไปทางไหนนะครับ ก็คือเลี้ยวไปทางนั้นนั่นแหละง่าย ๆนะครับ แล้วก็ไม่มีสัญลักษณ์อะไรยากเลยนะครับสำหรับงานครั้งนี้นะครับซึ่ง ถ้ามีทางขาดทางอันตรายทางแยกนะครับ
รถเยอะมากครับพี่น้องเยอะมาก
จะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ
เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วนะครับในประเทศไทย
ตกใจเครื่องหมายตกใจ เครื่องหมายตกใจมีตั้งแต่หนึ่ง ถึงห้า
นี่ครับท่านชาดาอยู่นู่น
นะครับ ถ้าห้านี่คือทางจะขาดนะครับทางลึกมากระวังนะครับใครสาดมาแรงๆต้องระวังนะครับดูสัญลักษณ์ดีๆส่วนทางแยกที่เป็นทาง
ตังนะครับ
ตอนนี้นะครับถึงเวลาที่จะทำการเปิดพิธีแล้วนะครับท่านชาดาก็จะเดินทางขึ้นไปบนเวทีนะครับแล้วก็จะทำการเปิดพิธีนะครับ
เรียนเชิญ
ก็ถือว่าเป็นประจำทุกปีนะครับที่ท่านชาดาเดินทางมาเปิด นี่ครับ วันนี้ท่านก็มาในลุคเสื้อสีดำ นี่ นี่ก็
เชิญครับ
บรรดา โซเชียลนะครับก็มากันเต็มหมดเลยขี่ไหมคะ ทำไมไม่ขี่ล่ะคะ อ๋ออันตรายอีกแล้ว <laughs> นี่ครับบรรยากาศนะครับ
เชิญนะครับ
นี่นะครับ
เรียนท่านชาดาไทยเศรษฐ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุทัยธานีที่เคารพ ข้าพเจ้าในนามกลุ่มทูโร่สแกกังและสมาชิกเอนดูโรทุกท่าน ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมรำลึก สามสิบห้า ปีสืบนาคะเสถียร วี
ถ่ายวีดีโอ อ่ะตาผมอ่ะ มาครับครับโอ้มาหลายปีแล้วครับไม่เคยได้อยู่ใกล้ท่านเลยอ่าครับผม
ถ่ายรูปนะคะหนึ่งสองสาม
นะครับลำดับต่อไปนะครับเรียน
อ่ะ
ทางกลุ่มเอนดูโรนะครับ
ผมจะเข้าป่าละเรียบร้อยแล้ว มา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบลงไปแล้วเทคที่สองครับไม่ผ่าน อ่า โอ้โหล้อลอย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  โอ้ balance ดีว่ะ รถแรงสบายโอ้โหเหี้ยรถรถดึงคนอะ รถดึงคนเลยอะ เรียบร้อยเรียบร้อยแบบนี้เรียบร้อย
ลงไปเทคตรงๆเลย
ถ้าแบบนี้เรียบร้อย
ก่อนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
เบรกก่อนเบรกก่อน ลูกพี่ไม่ดูเลย ด้านบนติดด้านบนติด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวด้านบนมันติดแป๊บนึง เดี๋ยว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  อ่ะเคลียร์แล้วครับ โอ้ นี่เลยนี่เลย หลุมนี้ใช่ไหม
โทษนะโทษนะ
เชิดสิงโตเชิดสิงโต แหมมันไม่มีไม้อะ